วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันหลายรายการเลยนะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับแบ่งปันวันหยุดวันสุดท้ายนะครับพี่นะก็มาเริ่มจากรายการแรกวันนี้เลยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญนะครับหลวงปู่จื่อวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับรุ่นเนี้ยครับมาพร้อมจีวรนะครับปั๊มตาวัดของหลวงปู่จื่อด้วยนะครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญมนต์พระการนะครับเนื้อทองแดงนะครับใครคิดไม่ดีสะท้อนย้อนกลับนะครับป้องกันภัยต่างๆดีมากนะครับรุ่นเนี้ยครับปี 58 นะครับรันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะครับรุ่นนี้ครับมนต์พระการหลวงปู่จื่อด้านหลังหนุมานแบบนี้นะครับป้องกันภัยดีนะครับรุ่นนี้ครับหลวงปู่จื่อนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดชัยภูมินะครับปี 58 นะครับรุ่นนี้ครับยุคต้นเลยนะครับรุ่นนี้ครับเอาไปเหรียญละ350 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญนี้ครับแล้วก็รายการต่อมาครับเหรียญกะไหลทองนะโมตาบอดปี 63 นะครับรุ่นนี้ครับน่าบูชาเลยนะครับกะไหลทองนะโมตาบอดนะครับผิวสวยเลยพี่นะองค์เนี้ยครับวันนี้จัดโปรโมชั่นให้ละกันนะครับปกติผมจะเปิดอยู่องค์ละ750 บาทนะครับเอาไปองค์ละ700ถ้วนนะครับองค์เนี้ยครับด้านหลังยันนะตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันแบบเนี้ยครับผิวรุ้งๆเลยนะครับกะไหลทองปี 2563 นะครับแบ่งให้700พอครับรุ่นเนี้ยครับมาพร้อมกล่องกำมะหยี่เดิมๆนะครับแล้วก็เป็นรุ่นแรกนะครับที่มีการจัดสร้างย้อนยุคที่เป็นเนื้อกะไหลทองด้วยนะครับ รุ่นเนี้ยครับปี 63 นะครับรุ่นเมตตาสิทธิ์นะครับรุ่นเนี้ยครับแล้วก็รายการต่อมาครับ เหรียญชินบัญชรนะครับของหลวงพ่อวันนะครับ ชินบัญชรหลวงพ่อวันนะครับชุดกรรมการเล็กก็มีนะครับรุ่นนี้ครับพี่ไม่ตัดปีกนะครับเป็นเนื้อกรรมการเล็กนะครับผมแยกมาจากชุดกล่องกรรมการประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับเป็นชุดที่มีทั้งหมดประมาณ 4-5 องค์นะครับองค์เนี้ยนะครับเหรียญเนื้อสัตตะนะครับ ไม่ตัดปีกนะครับมีเกศาหลวงพ่อวันท่านด้วยครับแบบนี้นะครับ เนื้อสัตตะไม่ตัดปีกและหลังพระพรหมนะครับชินบัญชรรุ่นเนี่ยครับมีเก๊มีปลอมมีเสริมเยอะมากนะครับเหรียญชินบัญชรปี 57 นะครับแท้ดูง่ายนะครับจะมีวงเดือนขึ้นด้านหลังชัดเจนเลยนะครับ ด้านหลังวงเดือนขึ้นชัดเจนแบบนี้นะครับเอาไปนะพี่นะเหรียญละนะครับเหรียญละ400 บาทพอครับองค์เนี้ยครับปกติจะเปิดอยู่เหรียญละ500นะครับ รุ่นนี้ครับเป็นเหรียญยอดนิยมสุดยอดประสบการณ์เลยนะครับรุ่นนี้ครับ เอาไปเหรียญละ400 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะครับกับรูปหล่อนะครับรุ่นนี้ครับเป็นของหลวงพ่อวันนะครับจัดโปรโมชั่นให้เลยครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญหล่อระฆังนะครับกับนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับรุ่นนี้ครับเขาจะมี2พิมพ์นะครับพิมพ์หลวงพ่อเงินกับพิมพ์นะพี่นะหลวงปู่จันทร์นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์หลวงพ่อเงินจะนิยมนะครับรุ่นนี้ครับปี55นะครับ เนื้อสำริดด้วยครับ รุ่นนี้ครับสวยพี่นะแต่งก้นแบบนี้ครับแต่งช่อสวยเลยครับรุ่นนี้ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับปี55ออกวัดคลองคูนะครับหลวงพ่อวันปลุกเสกนะครับเอาไปเป็นคู่แล้วกันนะพี่นะปกติผมจะเปิดอยู่คู่ละ400นะครับถึง500นะครับคู่นี้ครับผมแบ่งให้ 350 บาทพอครับ คู่ละ350 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับ พระผงหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอนนะครับรุ่นเนี้ยครับปี 39นะครับ เมื่อวานได้มา4องค์นะครับณตอนนี้ครับพี่เหลือ2องค์สุดท้ายแล้วนะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อมหาโพธิ์ปี 39นะครับทันตัวหลวงพ่อมหาโพธิ์ท่านปลุกเสกนะครับรุ่นเนี้ยครับหลังยันเกาะเพชรกันภัยนะครับ องค์เนี้ยครับหลังยันเกาะเพชรด้วยนะครับเป็นพระผงเตารีดนะครับหลวงพ่อมหาโพธิ์นะครับแล้วก็มีจีวรด้วยครับ เอาไปองค์ละนะพี่นะ250 บาทเท่านั้นนะครับเหลือ2องค์แล้วนะครับรุ่นเนี้ยครับน่าเก็บเลยนะครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับเพราะว่าหมุนเวียนน้อยแล้วนะครับรุ่นเนี้ยครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการชุดกรรมการหลวงพ่อบ้านแหลมกันต่อเลยนะครับชุดนี้ครับเป็นชุดกรรมการพิเศษปี 40 นะครับวัดเพชรสมุทรนะพี่นะวรวิหารนะครับรุ่นเนี้ยครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็จะมีพิมพ์รูปไข่พิมพ์ใบสาเกใหญ่นะครับใบสาเกพิมพ์เล็กแบบนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ต่างๆนะพิมพ์อาร์มนะครับพิมพ์เจ้าสัวนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นเนื้อกระไหลทองชุดพิเศษด้วยนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันนะครับรุ่นเนี้ยครับด้านหลังครับของเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับก็จะเป็นหลังยันทั้งหมดเลยนะครับรุ่นเนี้ยครับ ด้านหลังยันแบบนี้ครับเอาไปชุดละ500 บาทพอครับจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับชุดนี้ครับ ชุดละ500 บาทเท่านั้นนะครับรายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับพระผงกันผีของหลวงพ่อวิชัยนะครับวัดหัวเด่นนะครับรุ่นนี้ครับพี่ พระกันผีปี 2562 นะครับคุกพลอยเสกนะพี่นะคุกเกษาของหลวงพ่อวิชัยด้วยครับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ออกในนามนะครับวัดเดิมบางคงคารามนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ครับปลุกเสก2วาระที่วัดเดิมบางแล้วก็วัดหัวเด่นนะครับรุ่นนี้ครับทางวัดเดิมบางนะครับถวายบล็อกให้กับหลวงพ่อวิชัยจัดสร้างนะครับ เนื่องด้วยวันอายุวัฒนมงคล6 เมษายนปี 62นะครับพระกันผีครับป้องกันภัยดีนะครับเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อกวยครับ รุ่นนี้ครับพระกันผีของหลวงพ่อวิชัยนะครับด้านหลังยันเถาะยันครูแบบนี้ครับ คุกเกษาหลวงพ่อวิชัยเยอะมากนะครับสร้างน้อยมากครับสร้างตามพศเลยนะครับ 2,562 องค์นะครับองค์นี้เลข21นะครับ52นะพี่นะเลขสวยเลยครับเอาไปองค์ละ300 บาทเท่านั้นนะครับพระกันผีครับพิมพ์มารวิชัยนะครับป้องกันภัยดีนะครับพิมพ์เนี้ยครับ ป้องกันภัยทั้งปวงดีนักแลนะครับรุ่นเนี้ยครับ300 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็รายการต่อมาครับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรุ่นเนี้ยครับ ของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนรุ่นอุดมทรัพย์ปี 55นะครับออกในนามวัดคลองคูนนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นเนื้อสำริดนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับปี 55นะครับรุ่นเนี้ยครับ มีตอกโค้ดชัดเจนนะครับรุ่นเนี้ยครับ ลันนะพี่นะพศกำกับชัดเจนนะครับรุ่นเนี้ยครับปี 55นะครับเอาไปองค์ละ200 บาทเท่านั้นครับรุ่นเนี้ยครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับออกในนามวัดคลองคูณปี 55นะครับรุ่นเนี้ยครับแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับตะกรุดนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับเป็นตะกรุดพิสมรนะครับ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับ รุ่นนี้ออกในนามวัดคายน้อยนะครับปลุกเสกในปี 2562 ครับรุ่นนี้ครับ วาระปลุกเสกดีมากนะครับมีอุดผงด้วยครับรุ่นนี้ครับมาพร้อมซองเดิมๆนะครับยังไม่ผ่านการแกะใช้เลยนะครับเอาไป111 บาทพอครับผมจัดโปรโมชั่นให้เลยครับปกติจะเปิดอยู่นะพี่นะ ลูกละนะครับ150นะวันนี้เอาไปลูกละ111 บาทเท่านั้นนะครับทุกรายการส่งฟรีนะครับรับประกันแท้สากลให้เลยนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับ เหรียญเม็ดยาเจ้าสัวนะครับรุ่นนี้ครับเอาไปเป็นคู่แล้วกันนะครับจะมีทองเหลืองกับทองแดงนะครับด้านหลังจะเป็นหลังพระพุทธแบบนี้ครับปี59นะเม็ดยาหลวงพ่อหวั่นเจ้าสัวนะครับมีรันเล่กำกับด้านข้างชัดเจนนะครับคู่นี้แบ่งให้นะครับคู่ละ150 บาทเท่านั้นครับราคาทุนเลยนะพี่นะส่งฟรีนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับเฉพาะเม็ดแตงทองเหลืองออกวัด101นะครับพี่แล้วก็เม็ดแตงทองแดงออกวัด50นะครับคู่นี้ครับแบ่งให้ราคาทุนนะพี่นะคู่ละ150 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็รายการต่อมาครับขุนแผนนะครับพิมพ์นะพี่นะเป็นขุนแผนยอดขุนพลพิมพ์ฟ้าลั่นนะครับรุ่นนี้ครับปลุกเสกจนฟ้าลั่นนะครับปี46ของหลวงปู่นามนะครับ หลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่นะครับรุ่นนี้ครับมวลสารเก่าเยอะมากครับหลวงปู่นามท่านนะครับเป็นสายหลวงพ่อสวัยวัดบ้านกลางนะครับ เอาไปนะพี่นะองค์ละ350 บาทเท่านั้นครับเหลือ1องค์สุดท้ายแล้วนะครับรุ่นนี้ครับขุนแผนบ้านกลางนะครับน่าเก็บเลยนะครับรุ่นนี้ครับขุนแผนนะครับสายบ้านกลางครับของหลวงปู่นามนะครับวัดน้อยชมพู่ครับเกจิชื่อดังจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับกำไลนะครับ กำไลของหลวงพ่อหวั่นนะครับสุดยอดประสบการณ์เลยนะครับรุ่นนี้ครับเป็นกำไลนะพี่นะข้อมือแบบนี้ครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับ รุ่นนี้ครับกำไลนชาลิติแบบนี้ครับก็เด่นทางด้านโชคลาภนะครับมีประสบการณ์มากมายเลยครับรุ่นนี้ครับกำไลข้อมือนะพี่นะ หลวงพ่อหวั่นแบบนี้ครับเอาไป เส้นละ200 บาทพอครับเส้นละ200 บาทส่งฟรีนะพี่นะรุ่นนี้ครับกำไลข้อมือหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการพระชัยวัฒน์ชินบัญชรนะครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับรุ่นเนี้ยครับจะมาคู่กับพระกิ่งนะครับผมแยกพระกิ่งออกไปนะครับก็จะเหลือพิมพ์พระชัยวัฒน์นะครับ รุ่นเนี้ยครับรุ่นชินบัญชรปี57นะครับ รุ่นเนี้ยครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะพี่นะเอาไปนะครับองค์ละ200 บาทพอครับรุ่นเนี้ยครับพระชัยวัฒน์จิ๋วนะครับทันตัวหลวงพ่อหวั่นท่านปลุกเสกนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะครับ มหาเพชรกับเหนือดวงนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับรุ่นเนี้ยครับปี57หลังยันดวงนะครับรุ่นเนี้ยครับ เหนือทองเหลืองด้วยครับเอาไปเหรียญละ150 บาทพอครับรุ่นเนี้ยครับเหรียญเสมานะครับหลังยันดวงแบบเนี้ยครับหนุนดวงดีนะพี่นะของหลวงพ่อหวั่นนะครับแท้ดูง่ายครับมีเส้นวงเดือนชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็องค์นี้เลข1782ด้วยครับเลขสวยครับ1หน้า2หลังแบบนี้ครับ78อยู่ตรงกลางนะครับ เหรียญสวยด้วยครับเอาไป150บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับ มาที่รายการครับตะกรุดอายุยืนนะครับเป็นงานหล่อฉลุแบบนี้ครับตะกรุดอายุยืนนะครับรุ่นนี้ครับเป็นของหลวงพ่อหวั่นนะครับนำไปตั้งหน้ารถสวยเลยครับรุ่นนี้ครับพี่จองจากวัดนะครับรู้สึกว่าจะ700กว่าบาทนะครับรุ่นนี้ครับวันนี้ผมจัดโปรโมชั่นเฉลี่ยให้ละกันนะครับ เป็นงานหล่อฉลุแบบนี้ครับงานหล่อฉลุสวยเลยครับรุ่นนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับ งานหล่อฉลุนะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นองค์หลวงพ่อนะครับนำไปนะพี่นะแขวนหน้ารถแบบนี้ครับคุ้มกันภัยดีเลยนะครับงานหล่อฉลุรันเลขกำกับชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้น่าเก็บเลยนะพี่นะเอาไปองค์ละ500บาทพอครับพี่จัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับ เอาไปองค์ละ500นะครับงานหล่อฉลุแบบนี้ครับตั้งหน้ารถสวยดีนักแลนะครับรุ่นนี้ครับมาพร้อมกล่องเดิมด้วยนะครับ รุ่นนี้ครับอายุวัฒนมงคลนะพี่นะ78ปีนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ78ปีแบบนี้นะพี่นะอายุยืนนะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับพี่นะรุ่นนี้ครับเหลืออยู่1องค์สุดท้ายแล้วนะครับปี60เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงด้วยครับด้านหลังสิงห์นะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังสิงห์นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดลพบุรีครับรุ่นนี้ครับทันตัวหลวงพ่อเพี้ยนท่านปลุกเสกนะครับ เอาไปเหรียญละ650บาทนะครับ เหรียญละ650บาทเท่านั้นนะครับเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนเนื้อเงินนะครับลงยาแดงนะครับรุ่นนี้ครับ มาพร้อมกล่องเดิมด้วยนะครับรุ่นนี้ครับแล้วก็รายการต่อมาครับ มาที่รายการตะกรุดนะพี่นะปืนแตกหลวงพ่อเกาะนะครับตะกรุดปืนแตกหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับเกาะกลวยไว้หัวไม่แตกนะครับหลวงพ่อเกาะท่านนะครับสืบสายตำรับตำราสายหลวงพ่อกลวยนะครับตะกรุดท่านนะครับถือว่าได้รับความนิยมมากนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์มากมายเลยนะครับรุ่นนี้ครับตะกรุดปืนแตกนะครับหลวงพ่อเกาะนะพี่นะต่อโค้ดเกาะชัดเจนเลยนะครับ เมตตามหาอุดเมตตาคงกระพันดีมากนะครับมาพร้อมใบเดิมๆแบบนี้ครับเหลือยอดไม่กี่ดอกแล้วนะพี่นะเอาไปดอกละ750บาทเท่านั้นนะครับดอกเนี้ยครับ ดอกละ750บาทนะครับจานมือหลวงพ่อเกาะแบบนี้ครับแล้วก็ดอกเนี้ยครับหลวงพ่อเกาะท่านนะครับเมตตาประสิทธิ์ให้ด้วยนะพี่นะอีกหนึ่งครั้งนะครับรุ่นนี้ครับตะกรุดปืนแตกของหลวงพ่อเกาะนะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาครับตะกรุดนะพี่นะเพชรพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อวันนะครับวัดคลองคูนนะครับอุดสีพึ่งเทียนชัยนะครับอุดเทียนชัยนะครับรุ่นนี้ครับอุดเทียนชัยนะครับในปี56นะครับรุ่นนี้ครับรุ่นเพชรพิจิตรออกในปี57นะครับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้น่าเก็บเลยนะพี่นะเอาไป ดอกละ400 บาทพอครับเหลือดอกสุดท้ายนะครับเป็นตะกรุดปั๊มยันนะครับรุ่นเพชรพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับสุดยอดประสบการณ์เลยนะครับรุ่นนี้ครับมาที่รายการครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับรุ่นนี้ครับรุ่นเศรษฐีแสนล้านนะครับปี 2564 นะพี่นะ เหรียญกฐินนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับด้านหลังท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ครับเอาไปเหรียญละ150 บาทเท่านั้นนะครับ เหรียญรุ่นนี้น่าเก็บเลยนะครับมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับออกในนามวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเหรียญหลวงปู่สุขนะครับย้อนยุคยืนถือไม้เท้านะครับรุ่นนี้ครับเหรียญละ150 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับพระผงแบบนี้ครับพิมพ์นะพี่นะใบมะขามนะครับรุ่นนี้ครับออกในนามวัดห้วยมงคลนะครับจองจากวัด299นะครับชุดนี้ครับ รุ่นนี้ครับปกใบมะขามก็จะมีพิมพ์เหรียญต่างๆแบบนี้ครับเอาไปนะพี่นะชุดละ250 บาทเท่านั้นครับชุดนี้ครับ หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลปี 2548 นะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญตะกรุดเมนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญตะกรุดเมเนื้อทองเหลืองนะครับรุ่นนี้ครับไม่ทันหลวงพ่อฤาษีท่านปลุกเสกครับแต่รุ่นนี้ครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อท่านนะครับปลุกเสกในปี56นะพี่นะป้องกันภัยดีแบบนี้ครับยันเท้ามหาชมพู่แบบนี้ครับมหาชมพูนะพี่นะรุ่นนี้ครับยันเท้ามหาชมพูนะครับยันตะกรุดเมแบบนี้ครับป้องกันภัยดีครับใครคิดไม่ดีสะท้อนย้อนกลับเอาไปองค์ละ300 บาทนะพี่นะเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับแล้วก็แบบไม่เลี่ยมก็มีนะครับแบบไม่เลี่ยมเอาไปองค์ละ150 บาทพอครับองค์นี้เลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเอาไป300 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับ มาที่รายการครับเหรียญของหลวงปู่เกี้ยงวัดโนนเกตนะครับรุ่นนี้ครับเกจิชื่อดังจังหวัดศรีสะเกษนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับพิเศษด้วยครับเป็นเหรียญไม่ตัดปีกนะครับ ต่อโค้ดกรรมการชัดเจนนะครับองค์นี้ครับใบหน้าของหลวงปู่ท่านคมชัดเลยนะครับเกจินะพี่นะอายุยืนนะครับ107 ปีแบบนี้ครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่น107 ปีเอาไปเหรียญละ250 บาทเท่านั้นนะครับ หลวงปู่เกี้ยงวัดโนนเกตนะครับพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาครับพระผงหลวงพ่อโมครับเอาไปองค์ละ200 บาทพอครับพี่รุ่นนี้ครับเฉลี่ยให้เลยครับรุ่นปลอดภัยนะครับออกในนามวัดโคกโตโนดนะครับ รุ่นนี้ครับมีรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับเป็นพระผงหลวงพ่อโมปี58นะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยครับฉากหลังพระพุทธเหลือ1บานสุดท้ายแล้วนะครับรูปบานนี้ครับด้านหลังแผ่นยันครูนะครับเอาไปบานละ300นะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังพระพุทธปี65นะครับรูปบานนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญเดิมบางนะครับปี 2567 นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสร้างหมื่นเหรียญครับรุ่นนี้ครับ เหรียญสวยเลยพี่นะรันเล่กำกับชัดเจนนะครับต่อโค้ดโมชัดเจนครับรุ่นนี้ครับ เอาไปเหรียญละ150 บาทเท่านั้นนะครับรับ5เหรียญครับผมแบ่งให้เลยครับเอาไป600 บาทพอครับรุ่นนี้จองจากวัดเหรียญละ100นะครับ เหรียญละ150นะครับยก5เหรียญเอาไป600บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับล็อกเก็ตนะครับหลวงปู่รอดนะครับรุ่นเนี้ยครับวัดโคกกลมนะครับด้านหลังมวลสารเก่าเยอะมากครับแล้วก็มีตะกรุดจานมือของหลวงปู่ท่านด้วยนะครับรุ่นเนี้ยครับมีเกษาพลอยเสกชัดเจนเลยนะครับรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับองค์นี้นะครับเลขตองหนึ่งด้วยครับพี่ เลขตองหนึ่งด้วยครับรุ่นนี้ครับเลขสวยนะพี่นะเอาไป400บาทพอครับ เฉลี่ยให้เลยนะพี่นะเอาไป400บาทพอครับมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับล็อกเก็ตนะพี่นะรวยทันใจปี63ของหลวงปู่รอดท่านนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับมาที่รายการนะครับชุดแบ่งปันนะครับเหรียญนะครับหลวงพ่อพาปี53ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้นะครับปี53แบบนี้นะครับ หลังยันครูนะครับแล้วก็นะพี่นะเหรียญนะครับปิดตานะครับสาริกาของหลวงปู่ถมเชิงท่านะครับคู่เนี้ยครับผมจัดโปรโมชั่นให้เลยครับเอาไปคู่ละ150บาทพอครับ คู่ละ150บาทเท่านั้นครับปกติผมจะเปิดนะครับเหรียญละ150นะพี่นะคู่นี้จัดโปรให้เลยนะครับมีอยู่คู่เดียวนะพี่นะช้าหมดนะครับคู่นี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับ ตะกรุดเป็นประหลัดขิกนะครับรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับ ประหลัดขิกไม้งิ้วดำนะครับยุคต้นดอกเล็กแบบนี้ครับจานมือหลวงพ่อนงนะครับวัดทุ่งน้อยนะพี่นะ เอาไปดอกละ300พอครับรุ่นนี้ครับ ดอกละ300บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับเหลืออยู่ดอกเดียวครับรุ่นนี้ครับหมุนเวียนน้อยมากครับเริ่มพบเจอน้อยแล้วครับรุ่นนี้ครับประหลัดขิกนะพี่นะก็เกี่ยวกับทางด้านป้องกันภัยโชคลาภต่างๆค้าขายดีนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาครับล็อกเก็ตหัวใจนะครับหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะครับรุ่นนี้ครับ ล็อกเก็ตลายธงชาตินะครับหลวงพ่อกำจัดนะครับ วัดป่าสักเอาไปองค์ละ200บาทพอครับรุ่นนี้ครับ ล็อกเก็ตหัวใจของหลวงพ่อกำจัดนะพี่นะยุคต้นนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อกำจัดนะครับปี62นะครับเนื้อทองเหลืองนะครับองค์นี้ครับเหลือองค์สุดท้ายนะครับเอาไปองค์ละ250บาทเหมือนกันนะครับ องค์ละ250บาทเหมือนกันนะพี่นะ แล้วก็ต่อมาครับองค์นี้จัดโปรโมชั่นให้เลยครับล็อกเก็ตนะพี่นะหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับรุ่นนี้ครับ พุทธซ้อนนะพี่นะหลวงปู่นวลนะครับเลื่อนสมณศักดิ์ครับรุ่นนี้ครับปี53นะครับทันตัวหลวงพ่อคูณนะพี่นะปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังมวลสารเยอะมากครับเอาไปองค์ละ300บาทพอครับองค์นี้ครับ สร้างแค่999องค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ มาที่รายการนะครับเหรียญของหลวงพ่อสมบูรณ์นะครับวัดลำพังบองนะครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับสร้างน้อยมากครับสร้าง40เหรียญนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะองค์นี้เลข34นะครับ ชุดนี้ผมแยกมาจากชุดกรรมการนะพี่นะมีต่อโค้ดนะครับ มีต่อโค้ด8รอบชัดเจนเลยนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อสมบูรณ์นะครับวัดลำพังบองนะครับรุ่นนี้ครับ เป็นเหรียญปี 2558 นะครับลาภผลพูนทวีแบบนี้ครับเอาไปนะพี่นะเหรียญละ400 บาทพอครับรุ่นนี้ครับผมแยกมาจากชุดกรรมการ3องค์ 1,500 นะครับชุดนี้ครับเอาไป400 บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับเหรียญหลวงพ่อสมบูรณ์มีกล่องเดิมครบให้ด้วยครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการสมเด็จใบสมอ9วัดหนองตะแก้วครับรุ่นนี้ครับ ปี 2557 นะพี่นะสมเด็จใบสมอ9รุ่นนี้ครับมวลสารเยอะมากครับก็จะมีมวลสารนะพี่นะใบสมอครับที่หลวงพ่อกวยท่านได้ปลูกแบบนี้ครับ ก็เด่นทางด้านโชคลาภนะพี่นะ มีทรายเสกครับมวลสารต่างๆเยอะมากนะครับเอาไปองค์ละนะพี่นะ250 บาทครับองค์นี้พิมพ์เล็กนะครับเอาวันนี้ผมมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์กลางนะครับ พิมพ์กลางก็เอาไป250 บาทเหมือนกันนะครับสมเด็จใบสมอ9วัดหนองตะแก้วนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับ รูปหล่อนะพี่นะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับออกในนามวัดสุทัศน์ปี55นะครับรุ่นนี้ครับเนื้อนวะโลหะเททองโบราณผิวไฟด้วยครับเอาไปองค์ละ350 บาทเท่านั้นนะพี่นะหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นนี้ครับวัดรุ่นนี้ออกในนามนะพี่นะวัดสุทัศน์ปี55นะครับ แล้วก็พิมพ์หลวงพ่อเงินนะครับวัดสุทัศน์ปี55ก็มีนะครับรุ่นนี้ครับ พิมพ์หลวงพ่อเงินเนื้อนวะโลหะเททองโบราณผิวไฟนะครับเอาไปเหรียญละ500 บาทพอครับองค์นี้ครับเอาไปองค์ละ500 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยครับเหรียญอุดมทรัพย์นะครับรุ่นเนี้ยครับยอดนิยมเลยนะครับของหลวงพ่อหวั่นนะครับปี 2559 นะครับ เหรียญอุดมทรัพย์นะครับหล่อโบราณเนื้อทองแดงนะครับองค์เนี้ยครับ เอาไปองค์ละ400 บาทพอครับรุ่นเนี้ยครับ เหรียญอุดมทรัพย์นะครับรุ่นนี้ไปอยู่กับชาวต่างชาติเยอะเลยนะฮะ รุ่นอุปถัมภ์ปี59นะครับมีกล่องเดิมครบให้นะครับเอาไป400 บาทพอครับ แล้วก็รายการต่อมาพระผงหน้าเสือนะครับรุ่นเนี้ยครับออกในช่วงปี51นะครับ ช่วงปี49ถึง51นะครับยุคต้นนะครับวัดคลองคูนนะครับพระผงหน้าเสือมหาอำนาจนะครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับสร้างน้อยมากครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับแล้วก็หลวงพ่อหวั่นท่านนะครับเมตตาจารย์อักขระแบบนี้ครับแล้วก็เมตตานะพี่นะเขียนเลขให้ด้วยครับ รุ่นนี้ครับสวยพี่นะพระผงหน้าเสือครับเด่นทางด้านมหาอำนาจแบบนี้ครับแล้วก็จะมีฝั่งนะพี่นะเป็นขนเสือหนังเสือลงไปด้วยนะครับรุ่นนี้ครับเอาไปองค์ละ400 บาทพอครับ องค์ละ400 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนะครับเม็ดแตงยอดขุนพลนะครับรุ่นนี้ครับ เหรียญเม็ดแตงนะครับยอดขุนพลปี59นะครับเอาองค์นี้บล็อกวงเดือนด้วยนะครับเอาไปเหรียญละ150 บาทเท่านั้นครับเหรียญนี้ครับ เม็ดแตงเล็กเม็ดแตงเล็กนะครับของหลวงพ่อสุพจน์ท่านนะครับ รุ่นเนี้ยครับ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญนะครับใหญ่นะครับยอดขุนพล10ทิศปี 59นะครับของหลวงพ่อสุพจน์นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อสัตตะโลหะนะครับ เนื้อสัตตะโลหะเอาไปเหรียญละ300 บาทพอครับเหรียญสวยพี่นะสายเหนียวเมืองนครสวรรค์นะครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนะครับ โอเคนะพี่นะวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับก็ชอบรายการไหนก็แคปรูปรายการนั้นส่งมาให้ผมนะพี่นะทางช่องทางนะครับลิงก์ไลน์นะครับที่ผมขึ้น QR code ไว้ให้ได้เลยนะครับ